สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มื้อนี้ก็สิมีแนวทาง เลขล่างมาฝากเด้อพี่น้องหลักสิบหลักหน่วยครับผม สองสูตรครับผมวันนี้สองสูตร 10 หนึ่งสูตร สูตรหนึ่ง 10สูตรสองแล้วก็หน่วยสูตรหนึ่งหน่วยสูตรสองครับผม มาเบิ่งกันครับว่าสิได้ตัวใดครับผม เอาตามสูตรเด้อพี่น้อง สูตรเลขสูตรล่างเด้อพี่น้อง เลขเด่นล่าง เลขเด่นล่างครับผม เด่นล่าง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง หลักสิบ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างพี่น้อง ได้ 5 8 5 8 2นะพี่น้องหลักสิบล่าง นี่หน่วยล่าง หน่วยล่าง 9 กับ 2ครับผม สูตรที่หนึ่งเมื่อกี้เข้านะครับผม 4 3ตรงๆครับผม หลักสิบล่างนี่ครับผมหลักสิบล่างได้4ได้7ได้1ครับผมงวดเมื่อกี้ ส่วนหลักหน่วยเมื่อกี้ได้3กับ6ครับผมเข้า4 3ตรงๆนะครับผมสูตรที่หนึ่ง นี่สูตรที่หนึ่งเด้อพี่น้อง นี่สูตรสองครับผม เขียนว่าสูตรก็ครับผมสูตรที่หนึ่ง นี่สูตรสองเด้อพี่น้อง สูตรสองงวดเมื่อกี้ก็เข่าลักหน่วยครับผมเอาเข่าลักสิบครับผม หลักสิบสูตรสองครับผม หลักสิบ สูตรสองหลักสิบล่าง เอาไปจับคู่เอาพี่น้องสองสูตรนี่ครับผม สองสูตรมี6 9 3ครับผม6 9 3หน่วย หน่วยล่างครับผม ได้ 3 ได้ 3 กับ 5ครับผมงวดเนี่ย งวดเมื่อกี้หลักหน่วย เข้า 3 กับ 6ครับผม เข้า 4 กับ 6 4ไปเข้าหลัก 10ครับผม 4เข้าหลัก 10บนหลัก 10ล่างครับผม งวดนี้สูตรหนึ่งพี่น้องสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งในสูตรที่เข้างวดเมื่อกี้ครับผม 4 3ตรงๆครับผม หลัก 10ล่างงวดนี้ได้ 5 8 2หลักหน่วยได้ 9 กับ 2ครับผม สูตรที่มันเข้าตรงๆนะครับผมสูตรที่ 1สูตรที่ 2งวดนี้ได้ 6 9 3หลักหน่วยได้ 3 กับ 5ครับผม ก็สิมาจับคู่ให้ครับผม จับคู่ให้ จับคู่ให้ได้พี่น้อง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งจับคู่ก็จะมี 59 52 89 82แล้วก็ 29 22เนาะพี่น้องเนาะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สองจะได้ 63 65 63 65 93 95 33 35ได้พี่น้องอ้าว สูตรหนึ่งสูตรสองครับผม หลักสิบหลักหน่วย เดี๋ยวมีตัวเน้นให้ครับผม อันนี้สูตรหนึ่งครับ นี่สูตรสอง มีสูตรหนึ่งสูตรสองพี่น้อง วันที่หนึ่ง 6 7ครับผม นี่พี่น้องตัวเด่นเดี๋ยวมีตัวเด่นให้ครับผม อันนี้เป็นสูตร หลักข้างล่างนะครับผมล่างอย่างเดียวครับผม เลขเด่นล่าง <coughs> สองสูตรครับผม สองสูตรสูตรที่หนึ่งหลักสิบ หลักสิบล่างนะครับผม ได้5ได้8ได้2ครับผม หน่วยล่างได้9กับ2ครับผม สูตรนี้ที่เข้าตรงๆงวดเมื่อกี้ครับผม4 3ตรงๆครับผมไม่ต้องกลับสูตรที่1ครับผม ส่วนสูตรนี้ เข้าข้างบน หลักสิบก็มี4ครับผมมี4แต่งวดนี้รู้สึกไม่ตรงกันครับผม ส่วนหลักหน่วยได้3กับ5ครับผม2สูตรได้พี่น้องสูตร1สูตร2นี่ครับผมที่จับคู่ให้ครับผม สูตรที่1จับคู่59 52 89 82 29 22ครับผม ส่วนสูตรที่2 63 65 93 95 33 35ครับผม <coughs> ตามสูตรพี่น้องขอโทษครับ <coughs> เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม เด่นที่8เด่นที่2ครับผม ส่วนสูตรนี้ก็เด่นที่5ครับผม5กับ6ด้วยพี่น้อง นี่ครับผม ส่วนตัวนี้ นี่ครับผม นี่ครับผม หลักเด่นนะครับผมถ้าเบิ้ลกับ22พี่น้อง22 33ครับผม ถ้าเบิ้ลนะครับผม นี่ครับตามสูตรครับผม ตามสูตร เลขเด่นล่างนะครับผมล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียว นี่ครับผมหลักสิบหลักหน่วย สูตร1สูตร2ครับผมให้ไปเลยครับผมสูตร1สูตร2นี่พี่น้อง ที่จับคู่ให้ก็ตัวเด่นที่ชอบก็คือ มี52 82ครับผม ตัวรองก็คือ29นะครับครับผมสูตรนี้ครับผม สูตรที่2 63 65 93 95 33 35ครับผม นี่ครับผม2สูตร งวดนี้บ่ชนกันนะครับผม เมื่อกี้หลัก10สูตร2นี่ก็เข้าครับผมหลัก10สูตร2ก็เข้า แต่สูตรที่1นี่เข้าหลัก10ก็เข้าหลักหน่วยก็เข้าครับผม นี่ครับผม ตามนี้พี่น้อง ก็ตามสูตรเป็นเพียงแนวทางเนาะครับผม ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ไปวิเคราะห์เบิ่งครับผม ถ้าชอบก็จัดครับผม ถ้าคัดก็ผ่านนะครับผม ถูกอกถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ให้นะครับผม จะได้หาคลิปใหม่ๆมาครับผม หาแนวทางงามๆมาให้ครับผม งวดนี้ก็น่าสิปังๆอีกครับผม สูตรล่างครับผม ตามสูตรพี่น้อง จับเอาในนี้ครับผม หลักสิบหลักหน่วยนี่ครับผม สองสูตร สองสูตร เดี๋ยวมาสรุปท้ายๆคลิปนะครับผม ท้ายๆใกล้หวยจะออกครับผม มาสรุปอีกทีนึงครับผม โค้งสุดท้ายก็ให้กี่หางก็เข้าทั้งข้างล่างข้างบนนะครับผม ข้างบนให้ 59 ออก 95 ครับผม ส่วนข้างล่างก็ 43 ตรงๆตามสูตรครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับผม เป็นเพียงแนวทางแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งปัน เอาไปลองเบิ่งพี่น้อง เลือกดูก่อนก็ได้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ